สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้แกสิได้มาเขียนนั่นใบทองให้พี่น้อง FC นะครับเนาะที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะครับผมก็มีตัวเด็ดๆให้พี่น้อง FC ได้ฟังกันทางช่องนะครับ ไปฟังกันครับ สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับมื้อนี้ก็เลยเขียนใบทองนะครับ เตรียมเอาลงให้พี่น้อง FC นะครับเนาะที่ฝากร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะก่อนจะเอาลง
เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดจังค่อยเสก
ครับผม
พศคมหลายปาดมือ
ฟังบรรยากาศร่วมกัน
จังน้อยเขาก็สิเอาไปลงเนาะค่ะเนาะเสกเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ส่งรายชื่อมา
รวมบุญไปนำกันนะครับส่งเขามาทางไลน์นะครับเนาะหรือเบอร์โทรด้านล่างนะครับเนาะเสกก็จะเบอร์โทรใส่ให้พี่น้อง FC นะครับเนาะรวมสร้างไปนำกันนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นสร้างนั่นแดนนรกแดนสวรรค์นะครับเนาะคันประตูโค้งเสร็จแล้วนะครับเนาะ
ให้พูดเข้ามาค่ะ
ครับก็ร่วมบุญเข้ามากันเรื่อยๆนะครับเนาะใส่กระจดไล่ซื้อให้เจวันจดให้นะครับเนาะวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ซื้อนะครับเนาะรวมมาเรื่อยๆจนฮอดช่วงบ่ายเด้อครับเนาะเสกก็จะเอาลงให้นะครับเนาะก็สิรวบรวมเงินเข้าวัดนะครับเนาะเสกก็สิเอาเบอร์เจวันกับเบอร์เสกลงด้านล่างนะครับเนาะพี่น้อง FC ได้โทรเข้ามานะครับเนาะหรืออยากเข้ากลุ่มนะครับเนาะเสกก็มีกลุ่มนะครับเนาะถามตัวเลขไปนำกันนะครับเนาะเพื่อจะได้ร่วมสร้างไปนำกันนะครับเนาะเราจะได้ถือไปนำกันปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับฟังกันกันนะครับเนาะ
ของแท้ในก้อนของของที่อยู่คนเดียว
ครับ ที่เป็นเตรียมตั้งเสานะครับเนาะ ตั้งเสาประตูโค้งนะครับเนาะ รวมสร้างไปนำกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ใบทอง ทาง เอฟ ซี รวมมาเสก็สิเขียนลงให้นะครับเนาะ จนฮอดช่วง บ่ายบ่ายโมงนะครับ บรรยากาศไปนำกันนะครับ
อีกวันนึง อีกวันนึงย้อนไปก่อนสิ ลืมข้าวดิ
เขาเกียร์นึงได้เขาเกียร์นึง
เขาเกียร์โล เห็นบอกเกียร์ทะโล จูใจมันรถดำคันนี้
กำลังจะเตรียมเทนะครับเนาะ
โอ้ยมาเกี่ยวกับบ้านไงเขามาลูกเรา
บรรยากาศเป็นกันนะครับ ครับรวมสร้างบรรยากาศไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตีวันกำลังเขียนรายชื่อนะครับแล้ว รายชื่อรายเสียง ที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะ ต่อไปแดนนรกสวรรค์ก็จะเป็นหมองนี้นะครับเนาะ ก็จะได้เริ่มสร้าง หลังประตูโค้งเสร็จนะครับเนาะ ตัวเลขงวดนี้ปูบอกไว้กับนี่แปดหนึ่งกับห้าศูนย์นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แปดหนึ่งกับห้าศูนย์นะครับเด้อกับสิบสองหามเริ่ม ครับมีสามคู่เท่านั้นนะครับเนาะ นี่จะอีกกลับมาแล้วนะครับเนาะ นี่สิเป็นแดนนรกสวรรค์นะครับเนาะ จะรวมสร้างมาน้ำกันนะครับเนาะ จะสร้างตรงนี้นะครับไม่บูรณะไม่เรื่อยๆนะครับเนาะ รวมสร้างไปน้ำกันนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศไปน้ำกันนะพี่น้อง ช่วงบ่ายโมงก็จะได้มาล่ำแล้วก็รวบรวมเงินถวายปู่นะครับเนาะ เพื่อสร้างประตูโค้ง บูรณะไปน้ำกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ร่วมสร้างไปนำกัน เราจะได้มีบุญ ไปนำกันนะครับเนาะ บุญร่วมสร้างเสกก็ขอเป็นสะพานบุญกับเจวันนะครับเนาะ เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สร้างไปนำกัน คนเราต้องเฮ็ดบุญ ร่วมกันไปนะครับเนาะ หอระฆังก็ได้เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะครับเนาะ เนี่ยองค์พระสังกัจจายนะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะ นี่เป็น สร้างประตูโค้งนะครับเนาะตรงนี้เนาะครับเนาะ เจวันกำลังเขียนให้นะครับเนาะ โทรมาได้ด้านล่างนะครับเด้อเบอร์โทรเสกก็จะเอาเบอร์โทรเจวันกับเสก ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โทรคนเข้ามานะครับเนาะ ร่วมบุญไปนำกันนะครับเนาะ
มาเต็ม
ใกล้เสร็จไปเจวัน
ยังเลยค่ะเสียง เปล่าอะไร
เดี๋ยวแม่ครู่ก็โทรนำจังหน่อย
แป๊บนึงค่ะเสียงหลายคนอยู่ไหมคะ
เสกจะเอาไปลงให้แล้ว
หลายคนอยู่ค่ะเขียนยังไม่เหมือนเลยค่ะเพิ่นส่งมาอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะทักมาเรื่อยๆค่ะ แต่คือเมื่อตามนี้เนาะค่ะเนาะอัน
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับรอบไป
ค่ะมีมีรอยแผ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับเมื่อ เป็นรายชื่อลงให้พี่น้องนะ เผื่อชาติใดเราจะได้รวยๆไปนำกันนะครับเนาะ
ปูว่าเลขโชคงวดนี้ล่ะค่ะเพราะว่าเขาได้เอาลงไปในหันแล้วเนี่ยฝังไว้หมองประตูโค้งค่ะเพิ่นก็จารึกไว้
เสกจัดแล้วเด้แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับสิบสองนะครับอย่าลืมเลยกับความสูงห้าสิบเมตรนะครับเนาะ
ห้าห้าห้าเมห้าหาบ่ห้าห้าศูนย์
หาหาหาเมตรห้าสิบครับผม
อืมห้าเมตรห้าสิบจริงเลยจ้างสวยว่า
ครับผม เลขบ่หลายครับที่สำเนียงครับซื้อก็ไปก็มานะครับเนาะ บ่อักเลขนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ได้ซื้อไปนำกันนะครับเนาะ งวดนี้ปู่ต้องให้เฮาอยู่แล้วเพราะว่าเฮาสร้างประตูโค้งมานำกันนะครับเนาะ
ผู้ใดอยู่ไกลก็ฝากมาได้เนาะเสี่ยเอกเนาะเขียนให้ได้คือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
เรียบร้อย
แต่มื้อนั้นไปหาแมคโครก็ได้วันที่สิบสองเนาะ
อืมแม่นครับ
มื้อนั้นมื้อนี้นัดกันว่าสิเอาสิบสาม
สิบสอง
บ่ได้ว่าต้องเอาสิบสองซั่นดอก
เลียนลงมาให้เลยที่ว่าวันที่สิบสามมึง
เรื่องของสิบสองคือเขา โอ้ยังบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่สิบสองไว้อยู่ดิ
ครับ
บ่มี
น้ำเลยครับ
บ่มีแม่นบ่
สิบสี่ยังบ่มี
ซื้ออย่าง
เลขเลขสิบสองก็มือห่อนั่นละบ่มีว่าเลย
เออ อืม ยังบ่มีเลยติ
อืมเขามาตกเว้าอยู่นี่
โอ้ดังคักเลยสิบสองเลขปูดังคักหลาย หาซื้อยากหลาย
อย่างไปรถไง
นี่แล้วย่ำย่ำเฮาได้บ่ได้เนาะ
นี่กำลังเขียนรายชื่ออยู่หลายหลายครับมารวมกันให้
โอ้บ่ได้มีผู้หลายครั้งที่บ่ได้สั่งหยัง บางวัดนี่ว้ายแต่แค่ซุ้มประตูนี่ก็สิทาอยู่จักปีเจ้าสิเฮ็ดแล้ว
บ่บ่ได้ซ้ำ
วันนี้เพิ่นอันเพิ่นซื้อรถอันพวกพวกมาถวายบน
อยู่นี่
บ่
ปู
อืม โอ้บุญบารมีคักๆอีหลีจังว่า
ครับผม
บางวัดนี่เจ้าสิรอกฐินผ้าป่าอยู่หั่นแล้วซาด
ครับบ่ได้เฮ็ดงาน
ได้เที่ยละเสาเที่ยละต้น
บ่มีลวดเดียวเดียวเลย หาลวดจัง
แม่น
จบ มีลวดเดียว
ของกูแน่นอนยังว่าสวดสวดสวดเข้าเดียวนี่แต่ว่าสร้างเฮ็ดให้บ่ทัน
การเฮ็ดท่านวันเลย
แม่น เดี๋ยวมื้อแลงบ๊ายบายหลังจากเพิ่นลำเดี๋ยวสิได้อั่น เบิ่งเลขยอดโศกยอดไส้อยู่
ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ